สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับ เพจของเด็กผีสายอวย ค่ำคืนที่ผ่านมาอวยไม่ออกครับ หน้าบูดหน้าบึ้งกันอีกแล้วนะแฟนผี แต่ก็ต้องคุยกันหน่อยนะครับผมเกี่ยวกับนี่แหละหลังเกมนะครับ เมื่อคืนที่เราเปิดบ้าน แพ้บอร์นมัธ3-0ครับ มันเป็นเกมที่เราไม่คาดคิดว่า คือเราครองบอลได้เยอะนะ เราครองบอลได้เยอะ โอกาสเข้าทำเราก็มีค่อนข้างเยอะเลย หลังจากที่ เราโดนลูกที่ 2 ไปแล้ว หลังจากนั้นอาการเดิมๆมันกลับมาครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน เราไปดู 11 ผู้เล่นรายชื่อตัวจริงกันดีกว่าก่อนกันดีกว่าเนาะนะครับผมว่ามีใครบ้าง ผู้รักษาประตูยังเป็นลูกรักคนดีคนเดิมอันเดโอนาน่าครับ คู่เซนเตอร์วันนี้ใช้เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ฝั่งขวา ส่วนฝั่งซ้ายใช้เป็นลุคชอครับ ส่วนขนาบข้างด้วยนะครับผมฟูลแบ็กอย่าง เซโยโรกิลอนนะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาเป็นทางเดียโกดาโลซึ่งแม่งทั้งสองตัวขึ้นไม่ลงเลย <laughs> ขึ้นแล้วแม่งไม่ลงจริงๆนะถ้าฝั่งหนึ่งขึ้นไม่ลงอีกฝั่งหนึ่งถอยลงมาเป็นเซนเตอร์ ไม่รู้เล่นอะไรกัน ตรงกลางนะครับยังใช้เป็นคู่เดิมที่ฟอร์มดีจากเกมนัดที่แล้วนะครับก็คือโซเฟียนอัมราบัตกับแม็กโทมิเน ส่วนเบอร์10เป็นทางบูโน่แฟร์นันด์เหมือนเดิมครับขนาบข้างซ้ายขวาด้วย กรานาโชอันโตนีแล้วหน้าเป้าเป็นทางอองโตนี่มาซิยาวในครึ่งแรก รูปเกมที่ออกมาสำหรับครึ่งแรกนะ เราครองบอลเยอะนะ ทำเกมอะไรต่างๆค่อนข้างดีเลยล่ะ แต่ว่าจังหวะเข้าทำจังหวะสุดท้ายครับติดนิดเดียวไอเดียน้อยไปหน่อย ไอเดียในการเข้าทำน้อยไปหน่อย พยายามยิงพยายามที่จะส่งบอลเข้าตาข่ายเยอะมาก แต่ทำไม่สำเร็จครับ ทำไม่สำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียว ใช่1-0ที่บอร์นมัธยิงเข้าเป็นลูกที่ ทั้งบรูโน่ ทั้ง อัมราบัตผิดพลาดบรูโน่พยายามสาดบอลขึ้นหน้าครับพยายามส่งบอลต่อขึ้นหน้าเพื่อจะสวนกลับ แต่ว่าโดนทางบอร์นมัธ ดักบอลไว้ได้แล้วคนที่ช้าครับ โซฟิยานอัมราบัตช้ามาก ช้าจนกระทั่งวิ่งตามบอลไม่ทัน ทำให้นะครับบอลลูกนั้นทะลุเข้ากรอบเขตโทษแบบง่ายๆแล้วตวัดเข้ามาครับ แล้วไอ้คนยิงแม่งยิงคมชิบหายลอดขาทั้ง แฮร์รี่แม็กไกวร์ลอดขา ผู้รักษาประตูของเราเข้าไป ลูกรักจริงๆอันเดโอนาน่าคือผิดพลาดขนาดนี้ บายินเดียยังไม่มีโอกาสเลย ก็ต้องรอลุ้นกันว่าบายินเดียจะได้โอกาสตอนไหนสำหรับผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนลูกที่2เป็นลูกที่ <laughs> เป็นจุดเด่นของบอร์นมัธแล้วกันนะครับการเปิดโหม่งเนาะนะครับผมทุกคนคงรู้ดีกันอยู่แล้ว หรือไม่ใช่ดิลูกนั้นล้ำหน้า ลูกนั้นล้ำหน้านะครับลูกที่3เปิดโหม่งเนาะ ลูกที่2เป็นลูกที่เราไม่คาดคิดแล้วกันว่าเขาจะสวนมาได้คมขนาดนั้น หลังจากเราเสียประตูแรกถูกไหมเพื่อนๆเราพยายามครองบอลกดบอลมัดอยู่ ในฝั่งของเขาอะเรื่อยๆบี้เข้าไปเรื่อยๆบดเข้าไป แต่เราทำไม่ได้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำไม่ได้ แน่นอนครับวลีนี้กลับคืนมาเหมือนเดิมทำไม่ได้คือโดน สุดท้ายโดนสวนครับ2-0หลังจากนั้นก้มหน้าแม่งเลยทุกคน ใจออกกันหมด ทำอะไรเขาไม่ได้เลย หลังจากนั้นโดนสวนกลับเรื่อยๆเรื่อยๆจนโดนลูกที่3นี่คือสิ่งที่เอริกเทนฮาก พยายามจะปรับปรุงมานานละ คือการเสียบอลง่ายๆโดนสวนกลับง่ายๆ โดนคู่แข่ง transition บอลง่ายๆโดนสวนกลับดื้อๆเลย แล้วก็เสียประตูง่ายมาก ทำยังไงผมไม่ทราบอันนั้นคือความคิดของโค้ชแต่สิ่งที่ผมไม่ชอบมากเลยเกมเมื่อคืนคือเมื่อเสียประตูแล้ว จิตใจไม่อยู่กับเกมอะ ใจแม่งล่องลอยไปไหนไม่รู้ อยู่ดีๆก้มหน้าเหมือนรับชะตากรรมว่าเฮ้ยกูแพ้แล้ว หลังจากโดนลูกที่2นะและลูกที่3ก็ตามมาติดๆนักเตะควรปรับปรุงไม่ใช่โค้ช สำหรับผมนะ โค้ชคงจะสอนแหละเอริกเทนฮากคงจะบอกคงจะสอนแหละ แต่นักเตะแม่งไม่ยอมทำตาม นี่คือสิ่งที่รับไม่ได้สำหรับนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมเมื่อคืน นะครับ หลังจบเกม ผมมานั่งคิดเฮ้ย มันเป็นเพราะอะไรวะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ก็แน่นอนครับมันมีปัญหาหลายอย่างสำหรับแมนยูช่วงนี้ครับ กระแส ในการปลดโค้ช กระแสของผู้เล่นซีเนียร์ บางคนที่กำลังจะออกจากทีมกระแสของซานโชที่ โดน ตัดออกจากทีมกระแสของวารานที่โดนออกจากทีมคือแมนยูแม่งข่าวเยอะ ผมว่านักเตะแม่งก็ต้องคิดแหละ เอริกเทนฮากแม่งก็ต้องคิดแหละ คิดถึงอนาคตว่าเฮ้ยตลาดเนี้ยตลาดที่จะถึงเนี่ยมกรา เราจะเสริมใครมาบ้างคงจะไปคิดตรงนั้นซะเยอะ แต่ไม่คิดณปัจจุบันว่าเฮ้ยเราควรทำยังไงให้ทีมกลับคืนมาโมเมนตัมทีมกลับคืนมา อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ใครที่คิดเห็นเหมือนกัน คอมเมนต์บอกผมหน่อย ใครที่คิดเห็นไม่เหมือนกัน คอมเมนต์บอกผมที ถ้าใครดูจนจบคลิป ดูผมบ่นจนจบคลิปแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องให้ผมด้วย วันนี้ฝากเพื่อนๆแฟนผีไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย